สวัสดีครับพี่หมูตุ๋นครับ สวัสดีครับคุณแชมป์ครับ
สวัสดีครับ
ครับหลังจากที่คุณแชมป์กับพี่หมูตุ๋นนะครับได้ใช้บริการกับ IA สิบแปด พี่หมูตุ๋นกับคุณแชมป์มีความรู้สึกไงบ้างครับผมตั้งแต่แรกเลยฮะ
ก็เราเอาตรงที่เราเจอด้านแรกก่อน
ครับ
อ่าก็คือเรามีผู้รับเหมาด้านแรกคนแรกชุดแรกเข้ามาเนี่ยเมื่อเราเข้ามาตรวจสอบเนี่ย
ครับ
วัสดุไม่ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กที่โค้งงอเอยมาตรฐานของตัวโครงสร้างต่างๆเราก็เลยยกเลิกสัญญา
ครับ ครับพี่ อ๋อครับผม
อ่าพอเรายกเลิกสัญญาปั๊บเนี่ยเราก็มาเจอหมู
ครับผม
นะก็เจอหมูผู้รับเหมา เริ่มสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยเราดูวัสดุอุปกรณ์ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
มันได้มาตรฐานตั้งแต่ครั้งแรก ทำต่อมาเรื่อยๆปั๊บเนี่ยก็ไม่มีที่อะไรที่ติเลยเพราะว่าผมก็เป็นช่างอาคารเหมือนกัน
ครับ
ลักษณะของเราในการที่มองเนี่ยเรามองออกอยู่แล้วว่า วัสดุอุปกรณ์ใช้เกรดชนิดไหนแบบไหน
ครับ
ซึ่งก็หลังจากวันนี้ที่เราตรวจสอบ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าระบบท่อระบบโครงสร้างสีหรืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่ผนังหรือตัวโครงหลังคาเนี่ยไม่ผมไม่รู้จะติอะไร
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับ แค่นี้
ก็หลังคาหลักที่เจอครับมันมันรั่วรอยต่อระหว่างอาคารที่เจอตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็เสริมหน่อยคือโครงเหล็กอ่ะมัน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 โค้งงอมันไม่ได้มาตรฐานแล้วก็สเปคคือมันเนื่องจากว่าสเปคของเหล็กอ่ะมันบางเกินไปแต่เราอ่ะรื้อหมดเลยแล้วออกแบบเป็นเป็นฟอร์มใหม่ให้นะครับวัสดุก็คือหนาเลยซึ่งจริงๆหลังคาตรงนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตมีความหนาอยู่สองนิ้วด้วยฉนวนนะครับอ่าสำหรับคุณแชมป์รู้สึกไงบ้างครับผม
ก็ อ่าต้องต้องพูดใน part ของผมละกันครับอย่างของพี่ชายผมอะเพราะจะรู้เรื่องช่างราคาของผมเนี่ยคือจะไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็จะมีแบบบ้านในใจที่อยากได้เงี้ยครับก็โอเคมากๆครับพี่เพราะว่าเวลาเหมือนกับว่าเราอยากได้อะไรเงี้ยบาง
ครับ
part เวลาเราดูแปลนเราอาจจะดูไม่ออก แต่พอ มาทำจริงเงี้ยพออยากแก้ไขอะไรเงี้ยครับบางทีทางของพี่หมูนะครับเขาก็แก้ไขให้เลย
ครับ
โดยที่แบบเรา บอกปุ๊บได้เดี๋ยวนั้นเลยเราก็รู้สึกว่าแบบชอบมากๆครับพี่
โอ้โห ได้ครับก็ขอบคุณนะครับพี่หมูตุ๋นคุณแชมป์ครับก็
ครับ
ก็ขอให้ครอบครัวคุณแชมป์พี่หมูตุ๋นเนี่ยครับก็อยู่แบบเฮงๆด้วยนะครับเฮงๆด้วยนะครับผมครับผม
ครับ
ครับ
ครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจที่จะต่อเติมนะครับหรือว่าตกแต่งภายในหรือรูปแบบแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ตามข้อมูลตรงนี้นะครับหรือโทรมาที่ศูนย์ แปด สองนะครับ หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า หก สองนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับดุกดิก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 
ดุกดิกดุกดิก แหมน้ำตาจะไหลก็ไอ้ดุกดิกนี่แหละ